เราจะมารีวิวไม้คนยาง นี่ ทีเด็ดของเรา ทำไมเราถึงไม่ใช้ไม้แบบนี้ มันมีเหตุและผลของมัน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้เนี่ย ตัวนี้ไปคนให้ดูนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเลยนะ อ่ะ ไปเริ่มกันครับ เอาไม้ตัวนี้นะไปคน ทำไมเขาถึงทำไม้คนยางขึ้นมาครับ มันเป็นอะไรเนาะ เขาถึงไม่นิยมใช้ไม้ในการคนเนาะ เห็นไหม เพิ่งจะคนเองครับ นี่คือข้อเสียของเอาไม้มาคน เอาอีกทีนึงครับ นี่ครับ ไป เดี๋ยวเอาให้ดูกันยาวๆเลย ทำไมเขาถึงไม่นิยมเอาไม้ทั่วไปธรรมดานะครับ มาคนเนาะ เห็นไหม สิ่งที่ได้ครับ สิ่งที่ได้เป็นแบบนี้เลย นี่ ติดครับ อ่ะ ต่อไป มาดูต้นนี้ เดี๋ยวคนให้ดูแบบนี่เลยครับ ต้นนี้ไม่อันนี้นะ ไป ต้นต่อไป คือไม้พวกนี้เนี่ยมันหาง่ายครับ หาตามสวนยางก็ได้แล้ว แค่เป็นกิ่งยางเนี่ยนะ พอเราคนเสร็จปุ๊บ เห็นไหม มันชอบติดแบบนี้ครับ ชอบติดแบบนี้ แบบนี้ไม่ใช้ครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูไม้ทีเด็ดของเรานะ มาดูไม้ทีเด็ดของเรา ยางตัวนี้มันน้อย เอาไปดูยางเยอะๆกัน นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูไม้ทีเด็ดนะครับ ในการคน คนไปเหอะฮะ นี่ ยางไม่ติดครับ ไม่มียางพันไม้เลย นี่ เอาให้ดูกันแบบนี้ไปเลย คนครับ นี่ครับ นะ ถามว่ามันติดอันนี้ไหม เราสะบัดออกนิดหน่อยครับ มันก็ออกแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นแก้วครับตัวนี้เนาะ มันไม่ติดแบบติดเหมือนกับไม้นะ ไม้เนี่ยพอมันติดมันจะออกยากครับ ข้อดีของมัน มันทำความสะอาดง่ายครับ พอคนเข้าไปปุ๊บ เราไปดูตัวนี้ ตัวนี้ก็ยางไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำจากอะไรครับ นะฮะ มาดูต้นนี้ เดี๋ยวคนให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ฮะ ทีนี้มาดูการทำความสะอาดครับ การทำความสะอาดเนี่ยไม่ยากเลยครับ ให้เราสะบัดแบบนี้ นี่ฮะ แค่นี้มันก็อันนี้แล้ว เดี๋ยว รีวิวแบบเรียวๆ เลยดินี่ การทำความสะอาดนะ เดี๋ยวหาที่เช็ดก่อนครับ เอาเช็ดใส่หญ้าแบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะ ถ้าเรามี เดี๋ยว โอ้ย เอามือลูดโลดเนาะ นี่ ผ้าก็ไม่มีเนาะ นี่ฮะ ทำความสะอาดง่ายครับ ไม่ติดครับ ข้อดีของมันเลยไม่ติดครับเนี่ย ถ้าเรามีผ้าเนี่ยก็จะออกรูดออกปืดเลย อันนี้มันเป็นแก้วครับ มันจะไม่ติดครับ เวลาเราเอาไปคนยาง ทำมาจากขวดยาดมสมุนไพรเนาะ ตัวนี้ มันจะขวดขนาดประมาณ 4 หุน ขวดไอ้ตัวนี้นะ ความโตของมันเนี่ยประมาณ 4 หุน ส่วนความยาวประมาณสัก 3 เกือบ 4 นิ้วได้ครับ ความยาวเนาะ 3 เกือบ 4 นิ้วได้ ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นท่อ PVC มันเหลือจากของเหลือใช้ของผมนะ เป็นท่อ PVC สีขาวครับ ของเหลือใช้ ผมก็เอามาตัดครับ ความยาวก็ประมาณสัก แล้วแต่ความชอบอะ อันนี้ผมตัดประมาณ 1 ฟุตเนาะ ความยาวของมัน ความยาวของท่อเนี่ยนะ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 นิ้ว เวลาเอาคนก็สะดวกสบาย การทำให้เรานะฮะ ถอดฝาไอตัวขวดนี้ออก หลังจากนั้นใช้ท่อเนี่ย ไปลนไฟ ลนให้มันอ่อนนะ พอมันเริ่มอ่อนเสร็จปุ๊บเราก็สวมเข้ามา หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าซุบน้ำ ผ้าเราเอาไปแช่น้ำเนี่ย ซุบน้ำเนี่ยเราเอามากำไว้เพื่อที่จะให้มันแห้งนะครับ แล้วมันก็จะรัดรูปแบบนี้เลย แน่นนะ แน่นครับเพื่อนๆนะ เวลาไปคนเนี่ย ไม่โยกไปโยกมานะ ไม่โคลงเคง ตัวนี้แน่นเลย ใช้งานได้ดีครับ ก็เอามาแนะนำสำหรับคนที่กรีดยางพาราเนาะ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดี ทำความสะอาดง่าย ไม่เหมือนกับไม้พวกนี้ ไม้พวกนี้เนี่ย คนไปเดี๋ยวก็มาติด แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ติดนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้มันไม่ติดนะเพื่อนๆ ถ้ามันเกาะเนี่ย เราเอาไปคนตัวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็หลุดออกเอง ส่วนไอ้ตัวนี้ยิ่งติด ยิ่งติดเนี่ยไม่ออกนะครับ พอเราไปคนตัวกระป๋องใหม่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่เหมือนกับไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ทำความสะอาดง่าย แนะนำครับ สุดยอดเลย